นี้ถังนี้เท่าไหร่ครับกี่กิโลครับ
7 กิโล
7 กิโลนะครับคุณผู้ชมครับกว่าจะได้
กว่าเลยใครย้อย
นี่ กว่าจะได้สักบาท3 เดือนผ่านพ้นผ่านไป นะครับหลังจากที่ เพาะเมล็ดเป็นต้นกล้าเสร็จ1 เดือนเสร็จจากต้นกล้าก็เอามาปลูกลงดิน ประมาณ3 เดือนเสร็จนะครับ ก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นกระบวนการปลูก พริกขี้หนูนะครับก็รวมๆแล้วประมาณ 3-4 เดือนนะครับกว่าจะได้เก็บกว่าจะเห็นเม็ดเงินนะครับที่หว่านลงไป ในท้องร่องไร่นาส่วนผสมเหล่านี้นะครับก็ถือว่า เป็นอาชีพชนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่พี่น้องชาวเกษตรกร ชาวบ้านบ่อโพง ตำบลบ้านรามนะครับซึ่ง จะได้มีรายได้มาเสริมเติมเต็มให้กับครอบครัวนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำวันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอก
ครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> คุณผู้ชมครับ
ที่สวยดีปลี
มาพบกับการทำไร่นาส่วนผสม ปลูกพริกขี้หนูสายพันธุ์ดวงมณีโอ้ผมพวงดวงมณี เจ้าจากนี้ถึงปีของสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับอุ้มลูกตามเมีย
เพลงแนวเพลงไปนะ
เมียหนีไปหาสามีคนใหม่นะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศอย่างนี้ซื้อก็ไม่ได้ขายก็ไม่มีใครเอาถ้าอยากได้ต้องมาเก็บพริกขี้หนูเอาเองนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งผมยืนอยู่ในร่อง ไร่นาส่วนผสมของคุณอารมณ์สุขใสนะครับ เป็นคนอารมณ์ดีหมู่ที่6นะครับ
ที่ของ
บริเวณแถวนี้เขาเรียกว่าบ้านบ่อโพงนะครับตำบลบ้านรามหัวไซนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับ สายพันธุ์พริกขี้หนู ชื่อว่าดวงมณีนะครับที่ เกษตรกรนิยมปลูกกันนะครับเพื่อที่จะ เอาไปจำหน่ายนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวแม่ค้าถึงเวลาตอนเย็นๆแม่ค้าก็จะมาประมาณ 20 กว่าบาทประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับค่าเก็บก็
น่าจะรับนะครับ
ประมาณ10 บาทโดยประมาณนะครับคุณผู้ชมครับทุกๆ ปีนี้นะครับก็ จะเป็นคลิปคล้ายๆกับปีก่อนๆนะครับปีนี้ปีพุทธศักราช 2564 นะครับผมดีเจวิเชียรด้วงพริม ดีเจมหาชนคนลุ่มน้ำนักข่าวจิตอาสาฉายาดีเจหนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อพอประมาณนะครับเกี่ยวข้องช่วยดูแลเกษตรกรในด้าน
หน่วยงานที่คุณผู้ชมครับ
ราคาพริกขี้หนูหน่อยนะครับ สงสารพี่น้องชาวเกษตรกรค่าใช้จ่ายต้นทุนในการผลิตสูงมากไม่ว่าจะซื้อเมล็ดมาเพาะพันธุ์จ้างปลูกจ้างไถ แล้วก็ ปุ๋ยนะครับแล้วก็ค่าเก็บอีกเยอะแยะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้าไม่ทำก็ไม่ได้มันเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวเกษตรกรนั่นเองนะครับ ถังนี้เท่าไหร่ครับกี่กิโลครับ
7 กิโล
7 กิโลนะครับคุณผู้ชมครับกว่าจะได้
กว่าเลยใครย้อย
นี่ กว่าจะได้สักบาทสักกิโลนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ต้องทนแดดทนความร้อนนะครับต้องมานั่งเก็บอย่างนี้ครับ
เก็บทีละดอกทีละดอก
ทีละดอกนะครับคุณผู้ชมครับหลายดอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวกิ่งมันจะหักสวัสดีครับคุณพี่ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวกิ่งมันจะหัก ชื่อเกสรค่ะ
คุณพี่เกสรนะครับ
แทบไปแล้วนะ
คุณพี่เก็บได้กี่กิโลแล้วครับ
ได้หนึ่งกระสอบแล้วกระสอบกว่าๆแล้ว
อ๋อหนึ่งกระสอบ กระสอบหนึ่งประมาณกี่กิโลครับกระสอบปุ๋ย
ประมาณ 30 โล
30 โลถ้าโล10 บาทก็
ได้300
300 บาทค่าแรงขั้นต่ำนะครับคุณพี่มาเก็บตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะครับ
ประมาณ7 โมงเช้า
7 โมงเช้านะครับแล้วกินข้าวเที่ยงยังอันเนี้ย
ยังไม่ได้กินเลย
โอ้โหเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงกินพริกขี้หนูแทนกันแล้วกันนะ <laughs> เก็บเข้าปากเลยกินแทนข้าวเที่ยงบรรยากาศวิถีชีวิตของชุมชนคนบ้านบ่อโพงหมู่ที่6ตำบล
นี่เป็นบรรยากาศ ตำบลบ้านราม
บ้านรามนะครับหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้นะครับซึ่งคุณผู้ชมก็จะได้เห็นการถ่ายคลิปวิดีโอเก็บพริกขี้หนูบ่อยๆแต่ว่าปีนี้เป็นครั้งแรกที่คลิปวิดีโอคลิปนี้ออกสู่สายตา ผู้บริโภคนะครับ
ออกสู่สายตาประชาชน
ครับพี่ร้องเพลง อุ้มลูกตามเมียได้ไหมครับ ร้องเป็นไหมครับของสอนเพชรสอนสุพรรณร้องเป็นไหม
ร้องไม่ได้
อุ้มลูกน้อยคลอยตามได้ไหมครับ โอ้ปุ่มพวงดวงมณีเจ้าจากนี้
ลงได้ละทอนนึง เจ้าจากนี้ทิ้งพี่
ทิ้งพี่ไปไหน
ไปไหน
ต่อ ได้แค่นี้
แกดิพลี
เจ้าของสวนนะครับโอ้โหรวยเละเลยงานนี้เก็บหมดนี่เป็นเท่าแก่เลยนะครับ
เท่าแก่แล้วไม่พุก
เป็นเท่าแก่คุณพี่อารมณ์ประมาณกี่ไร่นะแล้ว6
นะครับ
ไร่นี้ พริกขี้หนูนี่ปลูกไว้กี่ต้นล่ะครับ ประมาณกี่ต้นล่ะครับในเนื้อที่6 ไร่
มากไปนี่
ประมาณกี่ต้นผูตายก็ได้ครับตำรวจไม่จับ ถ้าจับเดี๋ยวผมไปประกันเอง ประมาณกี่ต้นได้ในพื้นที่6 ไร่นี่ครับ
11,000ได้
ประมาณ10,000 ต้นนะครับคุณผู้ชมครับในเนื้อที่ของจะเต็มถังแล้วถังเล็กๆนะครับกะละมังเล็กๆครับเงยหน้ากล้องหน่อยครับนี่ครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้มาเก็บตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
มาตั้งแต่7 โมงเช้า
ตั้งแต่7 โมงเช้าคดข้าวห่อมาทานหรือเปล่าครับ
พาขนมมาค่ะ
อ๋อพาขนมนะ
ค่ะ
ทานขนมแล้วแล้ววันนี้ได้กี่กิโลแล้วอะครับ
ได้2 กระสอบกว่าแล้ว
2 กระสอบกระสอบหนึ่งประมาณ
ประมาณ30 กิโล
30 60 โลโอ้โหทำไมได้มากกว่าพี่คนนู้นล่ะเมื่อกี้
ค่ะ
เก็บเก่งจังเลย
เพราะว่าเขาเก็บเร็ว
อ๋อเก็บเร็ว60 กิโลโล10 บาทก็600 บาทโอ้สุดยอดมากครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับการเก็บพริกขี้หนู ลงพร้อมกัน7 โมงเช้าแต่ผลผลิต ความสามารถศักยภาพในการเก็บไม่เท่ากันนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมครับก็ยังร้อนอยู่ดีครับ
ไม่เท่ากัน
ขนาดผมมายืนถ่ายอยู่ก็ร้อนแล้วนะครับนี่ ก็น่าสงสารพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ นะครับเลือกตายไม่ได้เลือก แต่สามารถที่จะเลือกเป็น คนดีได้สามารถที่จะเลือกประกอบสัมมาอาชีวะที่ถูกต้องตามกฎหมายสามารถที่จะเอาไปขยายผลเอาไปแปรรูปเป็นอาหารได้เยอะแยะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรเหล่านี้เป็นบุคคลสำคัญที่สามารถหล่อเลี้ยงคนไทยทั้งประเทศนะครับในการปลูกพริกขี้หนูที่จะนำไปสู่ท้องตลาดพูดเก่งเป็นไงบ้าง
พริกขี้หนูนี้หมายได้นะครับ คุณพี่นี้
เอาสักดอกไหมพี่น้อง
ครับ เหนื่อยไหมครับคุณพี่ครับเหนื่อยไหม
เหนื่อยแต่ก็ทน
แต่ก็ทนนะครับต้องสู้ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณพี่ว่าถึงเหนื่อยก็ต้องอดทนนะครับ
ถึงเหนื่อยก็ต้องอดทนพอตอนเย็นตกมาได้ตังค์สบายใจ
โอ้พอได้เงินแล้วก็ชื่นใจหน่อยจะได้ซื้อขนมไปฝากลูกสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิม
ใช่ สุดยอดเก่ง
บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยเบอร์โทรติดต่อ 0841 ตอง 8155 0841 ตอง 8155 นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
ผู้ชมครับ
อย่าลืมนะครับช่วยกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับเป็นฝันกำลังใจให้กับดีเจวิเชียรด้วงพริมด้วยนะครับขอบคุณมากทีเดียว
โน่นนะคะ
นี่ครับคนนี้ หลังจากว่างๆก็ไปขายส้มตำ ข้าวเหนียวไก่ย่างแซ่บอีสานเทือกเขาโป เมื่อเสร็จพี่ที่ใส่เสื้อสี
กับคุณภารกิจ
สีชมพู
โอรสนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับเป็นไงบ้างเก็บได้กี่กิโลแล้วครับ
ดีค่ะ เก็บได้ประมาณ40 กิโลแล้วค่ะ
40 กิโลครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับตอนนี้ผมบุกมาถึงร่องพริกขี้หนู ของคุณพี่ อารมณ์นะครับ ก็ ถือว่าปฐมฤกษ์นะครับปี พุทธศักราช 2564 นะครับเพิ่งเริ่มเก็บเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้นะครับคุณผู้ชมครับ